สวัสดีค่ะคนสวยวันนี้มาทำเมนูเครื่องดื่มที่กินง่ายถ่ายคล่องกันดีกว่า วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย อันดับแรกเราจะต้องแกะฝาเจลลี่ก่อนเลยค่ะ ต้องขอบอกนิดนึงนะคะ ว่าแรงบันดาลใจมาจากการที่เราถ่ายไม่ได้ <laughs> คีไม่ออกอะไรค่ะ แล้วก็เหลือบไปเห็นแบบเฮ้ยเรามีแบบนมเปรี้ยวอยู่เว้ยเราก็ไปเจอเจลลี่ของโปรดเราเราก็เลยเอามาผสมกันหมดเลย จากนั้นก็ตักเจลลี่เลยค่ะ ตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ ต้องรีบตักนิดนึงนะคะพอดีว่าฝนจะตกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เป็นน้ำแข็งที่เราทำเองในตู้เย็นนะคะ เรียบร้อยค่ะดูสิคะอุ้ยเขียวมรกตน่ารักเชียว จากนั้นใส่นมเปรี้ยวลงไปค่ะสาว แต่จะใส่ธรรมดามันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะธรรมดาเกินไปค่ะ มันก็ต้องใส่แบบมีกิมมงกิมมิกมีท่าทางนิดนึงบอกตามตรงว่าเกรงมากๆเลยนะคะเพราะกลัวหกค่ะ <laughs> เสียดายของก็เดี๋ยวแม่ด่าด้วยนะคะแก้วมันโล่งเกินไปนะคะ คนสวยเราก็จะเอาเยลลี่ที่เราเพิ่งไปซื้อมาเอามาตกแต่งนะคะอุ้ยไอ้เหี้ยล่วงเหลือชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะแดกค่ะ อย่าหาว่าอวดรวยเลยนะคะ เยลลี่ของเราเนี่ยคือสั่งตรงมาจากเอกวาดอร์นะคะ สั่งแค่ห่อเดียวค่ะเพราะอยากกินแค่ห่อเดียวเราไม่ได้กินแบบห่อบิ๊กซงบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างนี้เชยมากไม่กินค่ะ คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเยลลี่หายากนะคะ ไม่มีขายในไทยต้องสั่งตรงมาจากเอกวาดอร์เลยนะคะ ไม่รวยจริงทำไม่ได้ค่ะวัตถุดิบเหลือคนรวยอย่างเราทำยังไงคะเก็บใส่ตู้เย็นกินต่อพรุ่งนี้ค่ะ